ในชีวิตที่ผ่านมา เราล้วนมีประสบการณ์ของการอยากได้ อยากมี อยากเป็น การไขว่คว้าหาความมั่นคง และการครอบครองสิ่งต่างๆ เพื่อเติมเต็มความปรารถนาในใจ แต่เคยพิจารณาหรือไม่ว่า ปรัชญาอันลึกซึ้งได้ชี้ทางให้เห็นว่า การไม่ยึดมั่นต่างหากคือการครอบครองทุกสิ่ง การยึดมั่นที่แท้นั้นมิได้จำกัดเพียงวัตถุสิ่งของภายนอก แต่ยังรวมถึงความคิด ความรู้สึก อดีต อนาคต แม้กระทั่งตัวตนที่เรากำหนดขึ้นมา เมื่อเรายึดมั่น สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นพันธนาการทำให้จิตใจไม่เป็นอิสระ เกิดความหวั่นไหวเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือสูญหายไป ความกลัวที่จะสูญเสียทำให้เรามิอาจเห็นความจริงแท้ของสรรพสิ่ง และมิอาจเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงได้ พิจารณาเด็กน้อยผู้สร้างปราสาทสายยังเบิกบาน เขามิได้ยึดมั่นในผลลัพธ์ของปราสาทนั้น เมื่อคลื่นซัดสาด ปราสาทพังทลาย เขากลับหัวเราะแล้วเริ่มสร้างใหม่ด้วยความสุขที่มิได้ลดลง เขามิได้สูญเสียสิ่งใด เพราะมิได้ยึดมั่นสิ่งใดเลย หากแต่ได้ครอบครองความสุขในกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ อันเป็นอนันต์ หรือเฉกเช่นสายน้ำที่ไหลเรื่อยไป มิได้ยึดติดกับโขดหินริมฝั่ง มิได้ครอบครองสิ่งใดเป็นของตน หากแต่สายน้ำนั้นได้โอบอุ้มสรรพชีวิตและสรรพสิ่ง ผ่านพ้นทุกอุปสรรค เป็นอิสระและเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง การไม่ยึดมั่นในสายน้ำจึงทำให้มันครอบครองความกว้างใหญ่ไพศาลของผืนโลกและท้องทะเล เมื่อจิตใจไม่ยึดมั่นในอารมณ์สุขหรือทุกข์ ไม่ยึดมั่นในอัตตาตัวตนที่ปรุงแต่งขึ้น จิตนั้นย่อมเบาสบาย เป็นอิสระจากความจำกัด เปิดกว้างรับรู้ความเป็นไปของโลกตามความเป็นจริง สภาวะแห่งจิตที่ไร้ความยึดมั่นนี้ เปรียบดุจภาชนะที่ว่างเปล่า ย่อมสามารถรองรับได้ทุกสิ่ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาในรูปใด ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ได้หรือเสีย การไม่ยึดมั่นจึงมิใช่การสูญเสีย แต่คือการปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง เพื่อให้จิตใจได้ครอบครองความเบิกบานอันไร้ขีดจำกัด และความไพศาลแห่งความเป็นอยู่ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์